โอ้ ย่าเฮ็ดหยังเนาะครับ ครัวคุณย่ามื้อเนี่ยครับ
โอ้ มื้อนี้แกงหน่อไม้ มื้อนี้นะ
อู้ แกงหน่อไม้
เออ แกงหน่อไม้ใส่อันบักบวบ ใส่บักอึพร้อม บักอึ บักฟักทองพร้อม มื้อนี้
โอ้ ฟดเลยตัวนะครับ หม้อฟดเลยตัวน่ะ เดือดๆ เลยตัวน่ะ โอ้
แซ่บคักว่า
โอ้ ตัก ลองตักมาให้เบิ่งแหน่ครับ ย่าครับ โอ้ ปาดโถ โอ้ เป็นตาอ่อนซ้อน ตาแซ่บ
เออ
ปาด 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 ปาด
ของโปรดหลานก็เลยมักเฮ็ดให้กิน
โอ้ ของโปรด
บอกว่า ย่าทำมันแกงหน่อไม้ให้กินหน่อย
โอ้ ของโปรดหลาน
ของโปรดหลาน
โอ้ หลานพี่พีคนี่แหละครับ มักกินแกงหน่อไม้ โอ้
มันอร่อย
มันอร่อย โอ้ ของแท้ ของแท้ เอา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ครัวคุณย่าครับ ตักครับ
โอ้
โอ้
รอไม่ไหวแล้ว อยากกิน
โอ้ย หลานก็หิว พี่พีก็หิว น้องพีเคก็หิวแล้ว มื้อเที่ยงครับ มื้อนี้มื้อเที่ยงครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ
ไป
แกงหน่อไม้ใส่บักอึ ใส่บักบวบครับ โอ้ ย่านางหอมๆ นะครับ
คิดว่าบ่มีเห็ดมื้อนี้
โอ้ บ่ได้ใส่เห็ด แต่บ่เป็นหยังครับ กะแซ่บคือเก่าครับ
เออ
เดี๋ยวเฮามีหลากหลายเมนูครับ ไปเบิ่งกันครับว่าสิมีเมนูหยังแหน่ แต่ที่แน่ๆ เมนูเด็ดก็คือแกงหน่อไม้ครับ โอ้ เอา มื้อนี้แกงหน่อไม้มีหยังแหน่น้อ กับข้าวอีสานบ้านเฮา มีแกงหน่อไม้ โอ้ อันนี้ก็แซ่บคือกันเนี่ย หมกอัน
หมูใส่ปี
หมกหมูใส่หัวปีบ่ครับโอ้
เออ
อันนี้ของปู่พลเอามาให้ครับเนี่ย ปู่พลเอามาให้ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ
เออ
อันนี้ก็มีอันแก้ว
เออ แก้วบักเขือ
เอาแก้วบักเขือบ่ครับ
บักเขือเทศ
อ๋อ แก้วบักเขือเทศ แก้วบักเขือเคี้ยเฮาเนี่ยครับ เฮ็ดใส่กระเทียม หัวหอม แล้วก็ตำใส่กันครับ โอ้ แซ่บ ผมมักสูตรนี้แหละครับ ย่าเฮ็ดให้กิน ผมมักสูตรนี้แหละ แล้วก็อันนี้น้ำตกงัวครับ น้ำตกเนื้องัว
เออ
แซ่บคือกันครับนะ ขมๆ ครับ อำลำ อำลำ อันนี้ก็อ่อมเพี้ย อ่อมเนื้องัวครับ อ่อมเสียฮ้องไห้ครับเนี่ย อันนี้ก็ทอดเนื้อหมู นี่พิเศษ ทอดไข่พร้อมครับ นี่ทอดไข่ดาวพร้อม โอ้ เป็นตาแซ่บ อ่ะ
อ้าว ลุย
มาลุยกันเลยครับ บัดเนี่ยมากินพร้อมกันเด้อครับ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง พร้อมกันครับ แซ่บๆ ข้าวเที่ยงครับมื้อเนี่ย ข้าว อู้ ข้าวเหนียวเฮาครับ บ้านเฮา หอม โอ้ พี่ๆก็มักกินแกงหน่อไม้เนาะ ค่อยๆสดเด้อแต่ปากโค้งเด้ มันฮ้อนน่ะ
ได้ยาเลยว่ายากับมักเมื่อได้กิน แกงมียานางนี่มีแห้งหลาย
โอ้ ว่าจะได้กินยานางกันวะครับโอ้ ของแท้ของแท้ มานำกันครับอ่ะ น้องพีเคน้องพีเคอยู่ไหนเนาะโอ้ มนุษย์ตะกร้าวะนะโอ้เห็นอยู่ในตะกร้าตะกร้าครอบโอ้อย่างโนบัดนะว้าย <laughs> โอ้ยมากินข้าว มาเลย มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับข้าวแซ่บๆโอ้สดต้มเลยเพื่อนนี่ โอ้ มา ทีเด็ดครับอีสานบ้านเฮาครับ ยังไง
ลวกมือ
ลวกมือ โอ้ลวกมือ
ลืมไปตัวเองมีส้อมไม่จิ้ม
ครับโอ้ หลากหลายครับฟดฮ้อนๆต้มแกงไม่ไหม้นี่แหละครับแล้วพอดี
อุ้ย
โอ้อายทวนๆเลยครับอายทวนๆเลย ฮ้อนแห้งเนี่ยอายทวนๆมาเลยเนี่ย โอ้ระวังเลยครับโค้งเลยครับเนี่ย
ปากโค้งเด้อว่าติ
โอ้ จะแซ่บเนาะ
ไม่ผลว่าไม่สนว่าจะเป่าโคงแต่สนว่ามันจะอร่อย
โอ
อ้ร่อยไหมวันนี้
แซ่บแห้ง โอ้
เคยกินแบบใส่พริกก็เคยกินมาแล้ว
โอ้ลูกโดดเขาเรียกว่าลูกโดด
วันนี้อันย่าไม่อันได้อันนี้ตำเนี่ยนะย่าใส่บักพริกร้อน ลูกโดดให้ ระวังเด้อสีเขียวๆ
โดนไปแล้วมั้ง
โดดไปแล้วมั้ง
แต่มันอร่อย
มาเด้อค่ะกินข้าวแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
แซ่บ
แกงหน่อไม้ครับ อันนี้ก็แซ่บด้วยนะออม เสียห้องให้นะอู้มีห้องลูกโดดพร้อมเนี่ย โอ้ อันนี้ก็น้ำตก เสือห้องไห้กันครับ มันจะแนวแซ่บๆครับ
จ้ะ มาลูกมาเอา มากินข้าวก่อนเอา
โอ้ตัก เต็มถ้วยเอ็นบกคักแล้วต้นเนี่ย ตักมาไหม
ของแซ่บ
ของแซ่บ
มีให้กิน
เรียกครูมาไหมข้าว
โอ้
มาเด้อ
เพิ่มน้ำแกงก่อนครับทีนี้โอ้ระวังถึกมือเด้อ
เดี๋ยว หน่อไม้
โอ้
ว้าว ไอ้เนี่ยหมอ
ผู้ท้ายคลิปกับอีกกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วงทัวร์พาหลง Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ครัวคุณย่าครับ
เย้
คุณย่าวาสนา เกษียณอย่างเกษมครับ เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ